โรงเรียนบ้านจานโนนสูงอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะได้รับความช่วยเหลือจากคนในชุมชนผลักดันให้เด็กนักเรียนนะคะได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มเติมมานานเกือบสิบปีแล้วนะคะเด็กๆที่นั่นนะคะมีความรู้ภาษาจีนติดตัวไปถือเป็นข้อได้เปรียบในก่อนการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ ก่อนเริ่มการเรียนการสอนในวิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านจานนสูงอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามอาจารย์ชาวไต้หวันจากมูลนิธิฟ้าส่องล่าได้สอนธรรมะสี่ประการให้แก่นักเรียนได้แก่ คุณธรรมกตัญญูมารยาทและระเบียบวินัยหลังจากนั้นได้สอนภาษาจีนโดยเน้นการทำกิจกรรมร่วมกับการเรียนการสอน
ครับเพราะว่าที่ที่เข้ามาสอนนี่ คือ เด็กนี่ได้ได้รับความรู้ไม่ใช่เฉพาะความรู้ในเรื่อง ภาษาจีนแต่สอดแทรก คุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีความมีระเบียบ ซึ่ง ผู้ปกครองเนี่ยเขาเขาชอบใจตรงนี้ว่า สอนให้ให้คนเป็นคนดีนี่คือคือสิ่งที่เขาชอบมาก
โรงเรียนบ้านจานโนนสูงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน สองร้อยสามสิบเอ็ด คนครู สิบหก คน โดยหลักสูตรการสอนภาษาจีนในโรงเรียนแห่งนี้มีจุดเริ่มต้นจากคนในชุมชนชักชวนเพื่อนชาวไต้หวันซึ่งจัดกิจกรรมจิตอาสาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายมาให้ความรู้ด้านภาษาจีนแก่เยาวชนในหมู่บ้านเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีอาจารย์ดวงตาศรีคูณแสนครูประจำกลุ่มสาระต่างประเทศเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงลงทุนศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมซึ่งแต่ละเดือนมีครูชาวไต้หวันจำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ คนเดินทางมาสอนในโรงเรียนเดือนละหนึ่งวันวันละสามชั่วโมงในทุกชั้นเรียน ที่ผ่านมาถือว่าประสบผลสำเร็จจนได้รับรางวัลมากมายรวมทั้งนักเรียนยังสามารถใช้ภาษาจีนคำง่ายๆในชีวิตประจำวันได้
คือพอพอเราเราสอนภาษาจีนมานะคะเด็กเนี่ยจะชอบภาษาจีนมากเวลาให้ทำผลงานอะไรออกมาที่ที่ติดอยู่อย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีความตั้งใจแล้วก็ทำออกมาดีอันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจ เด็กจะชอบภาษาจีนมากเพราะว่าโรงเรียนเราปีที่แล้วเราก็เลยตอนแรกเราสอนเฉพาะมัธยม ปีปีที่แล้วเนี่ยเราก็เลยลงไปสอนระดับประถมตั้งแต่อนุบาล เด็กจะชอบมากค่ะเรียนเรียนแล้วเขามีความรู้สึกสนานสนุกสนาน happy อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจนะคะ
นอกจากการเรียนรู้ภาษาจีนเพื่อให้เด็กนักเรียนมีความรู้ในภาษาที่สามเพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษรองรับการเปิดประชาคมอาเซียนในปลายปีนี้แล้วผู้บริหารโรงเรียนยังมองไกลถึงความก้าวหน้าในวิชาชีพหลังเรียนจบจากการได้เรียนรู้ภาษาจีนด้วย สุธนะ นิลหุตถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน